ฝึกอ่านหนังสือเรียนภาษาไทย ชั้นประถมปีที่หนึ่ง มานะมานี บทที่สาม แบบฝึกอ่าน ให้อ่านว่า ตอ โอ โต ตอ โอ โต พอ โอ โพ นอ โอ โน ปอ โอ โป มอ โอ โม อโอ โอ หอ โอ โห อ่านอีกครั้งนะคะ ให้อ่านว่า ตอ โอ โต ตอ โอ โต พอ โอ โพ นอ โอ โน ปอ โอ โป มอ โอ โม อโอ โอ หอ โอ โห ให้อ่านว่า นออานา นออานา ตออาตา ปออาปา ออาอา วอาวา กออากา รออารา อ่านอีกครั้งนะคะ ให้อ่านว่า นออานา นออานา ตออาตา ปออาปา ออาอา วออาวา กออากา รออารา ให้อ่านว่า ดออีดี ดออีดี ตออีตี มออีมี ปออีปี วออีวี รออีรี อ่านอีกครั้งนะคะ ให้อ่านว่า ดออีดี ดออีดี ตออีตี มออีมี ปออีปี วออีวี รออีรี ให้อ่านว่า ดออีดี ขอโทษ ให้อ่านว่า ดออูดู ดออูดู รออูรู ปออูปู หออูหู งออูงู อ่านอีกครั้งหนึ่งนะคะ ให้อ่านว่า ดออูดู ดออูดู รออูรู ปออูปู หออูหู งออูงู อ่านใหม่อีกครั้งนะคะ ตออูตู พออูพู นออูนู ปออูปู มออูมู ออูอู หออูหู นออา นา ตออาตา ปออาปา ออาอา วออาวา กออากา รออารา ดออีดี ตออีตี มออีมี ปออีปี วออีวี รออีรี ดออูดู รออูรู ปออูปู หออูหู งออูงู ฝึกอ่านหลายๆรอบนะคะ คำที่ใช้สระโอ คำที่ใช้สระอา คำที่ใช้สระอี คำที่ใช้สระอู ฝึกอ่านหลายๆข้อรอบนะคะ โตโพโนโปโมโอโห นา ตา ปา อาวา การา ดี ตี มี ปี วี รี ดู รู ปู หู งู